จะเรียนเรื่อง ของเรามันรหัสการอ่านพิจารณาวรรณกรรมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านวรรณกรรมแล้ว หรือวรรณคดีเนี่ยเราจะพบ บทประพันธ์นะคะซึ่งมีใจความมีความหมายที่ลึกซึ้ง แต่ว่าเหมือนกับอาหารนะนักเรียนกินอาหารมันต้องมีเปรี้ยวหวานมันเค็มใช่ไหม เวลาอ่านหนังสือมันก็ต้องมีบทโศกบทหัวเราะบท อะไรอะแสดงความโกรธของตัวละคร เพราะฉะนั้นเรามาดู ตอนนี้ครูขอทวนก่อนนะคะวรรณคดีไทย เพราะเมื่อวานเพื่อนเพื่อนเราหลายคน พิชากรรู้สึกพิชากรกับใคร เมื่อวานนี้ก็ขาดสองคนน่ะ ขาดคนหรือสองคน แต่ยังไงก็ตามครูจะทวนก่อนที่จะเข้า รสวรรณคดีสันสกฤตดูวิธีเทคนิคการจำด้วย รสวรรณคดีของไทยมีแค่สี่รส เปรี้ยวหวานมันเค็มใช่หรือเปล่านะก่อนอื่นดูก่อนว่า ทำไมต้องมีรสวรรณคดี ก็เพราะว่าเวลานักเรียนอ่านเนี่ยนักเรียนจะ มีตัวละครก็เหมือนดูหนังอ่ะตัวละครโกรธตัวละครเศร้า ตัวละครหัวเราะใช่ไหมคะเพราะนั้น ตัวหนังสือมันก็จะบ่งบอกถึงอารมณ์นั้นๆนะคือผู้ประพันธ์เนี่ยก็จะให้ตัวละคร แสดงอารมณ์ต่างๆออกมา เพราะฉะนั้น รสวรรณคดีก็จะแสดงถึงอารมณ์ที่คนอ่านสัมผัสได้นะคะ ด้วยถ้อยคำนะคะเพราะเสียงเนี่ยคือ ตัวหนังสือคงจะพูดไม่ได้นะก็ต้องเป็นด้วยถ้อยคำด้วยการสัมผัสหรือจังหวะของวรรคตอน เรามาดูอันนี้ภาพจากเรื่องนิริศพระรอ พระเพื่อนและพระแพงแต่คนไหนพระเพื่อนพระแพงผมไม่มั่นใจ ใครเข้ามาต่อ ใครเข้ามาต่อครบแล้วนี่ อันดับแรกวรรณคดี เสาวรจนีครูให้จำเสาสาวงาม หรือพูดยาวๆหน่อยสาวงามนะจะได้จำว่าเสาวรจนีคือชมความงามของสิ่งต่างๆนะ นักเรียนไม่ใช่เป็นคนอย่างเดียวนะชมความงามอาจจะเป็นยักษ์เป็นนางฟ้า เป็นเทวดาแล้วแต่นะอันนี้ชมความงามอันที่สอง นาลีแปลว่าผู้หญิงปราโมทแปลว่าชื่นชมนะ ผู้หญิงจะชื่นชมยินดีเมื่อมีชายหนุ่มมาเกี้ยว มาชื่นชมมาชมว่าสวย มาชมว่าเธอน่ารักนี่ชื่นชมยินดีเกี้ยวพาราสี แต่รวมถึงคำครวญอะไรอาวรณ์ด้วยนะเพราะว่ารสวรรณคดีไทยเนี่ยมีแค่สี่รส ต่อไปรสที่สามพิโรธพิโรธมาจากคำว่าโกรธ ก็บทโกรธนะบทโกรธตัดพ้อต่อว่านะคะ เคืองแค้นใจ รำคาญเคือง โมโหอันนี้ก็พิโรธนะแล้วก็มีอันสุดท้ายคือสัลปังคพิสัยนักเรียนนึกถึงเศร้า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 แสนเศร้าก็ได้นะแล้วแต่เทคนิคการจำนะจะได้ไม่พลาด ก็แสดงถึงความโศกการจากพรากนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสี่รสของไทยนะคะ เรามาดูให้ละเอียดมากขึ้นนิดนึงสำหรับ คนที่ยังไม่เข้าใจนะคะสาวงามครูให้จำนะสาวรจนีคือสาวงาม พิมาดาหนูยิ่งเป็นคนจำยากอยู่สาวงามนะสาวรจนีครูอาจจะมีภาพเป็นภาพของหญิงสวยๆนางละครแล้วครูก็บอกว่าจากภาพนี้ตรงกับรสวรรณคดีไทยวรรณคดีไทยคุณเน้นเลยนะวรรณคดีไทยคือ รสอะไรนะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้นี่นางเงือก นางเงือกนะคะชมความงามของนางเงือก จากเรื่องพระอภัยมณี ก็เป็น พระอภัยมณีเนี่ยก็คือกษัตริย์พระองค์หนึ่งนะคะก็จากบ้านจากเมืองมาก็ตอนนี้ก็มา ถูกจับเพราะว่าผีเสื้อสมุทรจับมาไว้ในถ้ำนึกออกนะ ทีนี้ก็มาเจอนะมาเจอพ่อเงือกซึ่ง สินสมุทรเนี่ยแหละค่ะไปเดินมาไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไร ในที่สุดก็เลยมีการวางแผนกันจะพาพระอภัยมณีกับสินสมุทรเนี่ย ออกจากถ้ำของนางผีเสื้อนะ ในที่สุดก็มีลูกเงือกมาด้วยสาวงามนะเป็นลูกสาวของพ่อเงือกแม่เงือกพระอภัยมณีเห็นครั้งแรกคือ ไม่เห็นผู้หญิงคนไหนเลยนอกจากนางผีเสื้อใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วผีเสื้อก็เป็นยักษ์ที่น่ากลัว พอมาเห็นนางเงือกสาวน้อยวัยขบเพาะนะ พอเห็นปุ๊บทัศนาแปลว่ามอง มีความน่ารักเหลือเกินดูแช่มช้อยสมเฉลา แปลว่างามนะทั้งเรือนผมเผ้าผมใบหน้าก็งดงาม ประไพพักใบหน้านี่งามงามมากงามขนาดไหนเหรอ นี่เนื้อนมไข่เลยค่ะนักเรียนนี่เขาบอกทั้งเนื้อนมทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งสวงนี่นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะเนื้อนมไข่เป็นยังไง ขนงแปลว่าคิ้วนะคิ้วก็งาม เนตรก็งามผมเกศผมก็งามกรแปลว่ามือ นักเรียนนางเงือกยังมีมือนะคะเงือกมีมือนะยกเว้นไม่มีอะไรคะไม่มีส่วนขา เพราะฉะนั้นคิ้วตาผมแขน สะอาดอ่อน แล้วก็อะไรผิวพรรณเป็นยองใหญ่นะเพราะว่าอะไรนี่บอกเลยว่า ดังสุรางสุรางแปลว่านางฟ้าหรือนางที่อยู่ในวังนะ งามดังนางฟ้าหรือนางที่อยู่ในวังนะก็งามเหลือเกินได้เรียนนึกภาพไปพอนึกภาพออกได้อย่างนี้รสวรรณคดี พระอภัยมณีถึงกับเพลินนะคะพิษแปลว่ามอง ถึงกับเพลินมองจ้อง นางเงือกนะอยู่นานเลยแล้วก็ สะกิดใจนะนึกขึ้นได้ว่า เราต้องหนีนางผีเสื้อนี่นานะก็เลย ตัดใจต่อไปนาลีปราโมท บอกแล้วนาลีแปลว่าผู้หญิงนะปราโมทแปลว่าปลื้มปิตินี่บันเทิงเจริญ มีความสุขมากนะคะทีนี้ก็บอกว่าเป็นการแสดงรักด้วยการเกี้ยวและก็โอ้ปฏิโลมก็คือฝ่ายชายก็ จับหัวไหล่จับผมจับแก้มจับคาง ทำให้ฝ่ายหญิงเคลิ้มตามไปด้วยนะอันนี้นะนี่ไง อาจจะบางครั้งไม่ต้องใช้มือลูบหรือใช้มือลูบ แล้วก็อะไรนะลูบไปขนแขนขนนักเรียนเคยได้ยินขนแขน stand up ใช่ไหม ขนลุกอ่ะนะเพราะฉะนั้นก็เกิดอารมณ์วิววิวใจวิววิวนะก็อันนี้ก็คือโอปฏิโลมนะ จากเรื่องนี้มาดูตัวอย่าง แต่ว่าเรื่องอีเหนาเนี่ยนักเรียนพอนึกออกไหมเพราะว่าอยู่ในชั้นม.4 เทอมที่1ที่เราจบไปแล้วนะ อีเหนาเนี่ยเข้าไปปลอบนางจินตลานะไปออดอ้อนนางจินตลาเพราะนางจินตลานี่ทำไมคะ เอามองรูปนางจินตลา นางจินตลานี่เขารู้สึกว่า จะถูกทอดทิ้งคิดว่าอีเหนาเนี่ยจะออกไปแล้วก็ ไปจากอีจินตลาแล้วก็จะต้องไปหาบุษบาที่เมืองดาหาแล้วคงไม่กลับมา นางก็เลยทำไมคะงอน อีเหนาก็เลยเข้าไปปลอบว่าน้องเอ๋ยน้องรัก นวลละอองผ่องพักเพียงแขไข งามองค์ทรงรักวิไล พิษไหนสารพันเป็นขวัญตานี่ชมความงามให้เคลิ้มให้มีจิตใจที่ทำไม ชื่นชมยินดีกับการชมนะพี่หวังจากไมตรีจิต รักร่วมสนิทเสน่หา ควรหรือดวงใจไม่เมตตา แต่จะตอบวาจาก็ไม่มีถามกี่ครั้งก็ไม่ตอบนิ่ง ช่างผินผันหันหลังไม่แลเหลียว โสมตรูขัดใจสิ่งไรพี่ น้องนางไม่พอใจอะไรพี่หรือจึงไม่หันมาคุยกับพี่นะ เชิญสมัยชายตามาทางนี้ จะสะบัดเบือนหนีพี่ยาใหญ่ น้องหันหน้า น้องไม่มองพี่เพราะเหตุใดพี่ยังไม่รู้เลยนะทำไมจึงไม่มาคุยกับพี่ล่ะ ต่อไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นนะโอปฏิโลมนาลีปราโมทนาลีปราโมทนะ ต่อไปก็เป็นพิโรธวาทังพิโรธครูบอกแล้วแปลว่าโกรธพระพิโรธโกรธโกรธไม่ใช่พระพิรุณนะพระพิรุณคือฝนนะคะอันนี้พระพิโรธ ก็แปลว่าโกรธก็คือโกรธนั่นเองนะพิโรธวาทังอารมณ์โกรธนะจะเป็นลักษณะลงเสียงหนักแสดงความโกรธหรือเกลียดหรือเจ็บใจนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น อันนี้มาจากเมื่อกี้นี้สืบเนื่องจากเมื่อกี้เลยเพราะนั้นดูรูป สืบเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะคะ คืออีหนาวก็ ตัดพ้อต่อว่าอีหนาวเนี่ยเข้าไป ไม่ใช่ตัดพ้อต่อว่าเข้าไป ออดอ้อนนางจินตลา นางจินตลาเลยตอบว่า แล้วว่าอนิจจาความรัก เพิ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหล นางจินตลาก็ตอบไปนะ ว่าโอ้ความรักของข้า เหมือนดั่งน้ำไหลที่พอมันไหลไปแล้วน้ำไหลมันกลับมาไหม ตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหนเลยจะไหลคืนมาคือน้ำไหลไปแล้วไม่กลับมานะ สตรีใดในพิภพจบแดนผู้หญิงในผืนแผ่นดินนี้ทั้งแผ่นดินนี้ ไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ไม่มีใครกำลังคิด เครียดแค้นชิงชังเหมือนในอกของข้าหรอกนะเพราะอะไรด้วยใฝ่รักให้เกินพักตราเพราะว่าข้ารักจนหมดใจรักกับอีเหนาเพียงผู้เดียวนะ มีแต่จะเวทนาเป็นเนืองนิดใครรู้ก็คงจะเวทนาตัวข้า โอ้ว่าเสียดายตัวนักเพราะเชื่อลิ้นหลงรักจึงช้ำจิต โธ่เราไม่น่าเชื่อ คำพูดของอีเหนาเลยเพราะว่าเชื่อคำตอนนี้เรากำลังทำไม กำลังจะชอกช้ำแน่ๆเพราะจะถูกทิ้งแน่ๆนะ จะออกชื่อลือชั่วไปทั่วทิศเมื่อพลั้งคิดผิดแล้วจะโทษใคร ก็คงจะไม่โทษใครนอกจาก ตัวเราเองทำตัวเราเองที่ไปหลงเชื่อคารมนะเพราะฉะนั้น อันนั้นคือ พิโรธวาทังนะไม่ถึงกับใช่โกรธหนักหนาสาหัสนะแต่ เดี๋ยวก่อน แต่เป็นการแสดงถึง ความชิงชังด้วยนะต่อไปสันเศร้านะสันลปังควิสัยคืออารมณ์เศร้า เรามาดูว่าอารมณ์เศร้าของตัวละครเป็นอย่างไร อารมณ์เศร้านี้ไม่ได้อยู่ในเรื่องอีนาวแล้วค่ะอยู่ในเรื่องขุนช้างขุนแผน แสดงถึงวันทองต้องจากบ้านที่อยู่กับขุนช้าง แต่ว่าขุนแผนสะกดนางไล่มนคาถากับนางวันทองนะนางวันทองก็เลยนึกว่าต้องมีสิ่งอะไรที่เราต้องออกไปจากตรงนี้จากบ้านขุนช้างแต่นางเมื่อเห็นดอกไม้แล้วนางรู้สึกอย่างไร ดูนะ ก็นางก็รู้สึก เสียดายที่จะไม่ได้เห็นดอกไม้พวกนี้แล้วนะ ลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้วทั้งเกศแก้วพิกุลยี่สุน จะโรยล้างห่างสิ้นกลิ่นมาลี จำปีเอ๋ยกี่ปีจะมาพบอ่ะครูถาม ทั้งหมดดอกไม้ที่กล่าวในนี้มีกี่ชนิด อ่ะตอบเลยแล้วกันว่ามีดอกอะไรบ้างจุฑาภักดิ์ กูถามใครไม่อยู่แสดงว่าคนนั้นออกไปจากจอห้องส่ง จุฑาพัก น่ะเห็นไหม จุฑาพัก3แล้วนะ เนี่ยมันอย่างเงี้ย หนู ตอบครูว่ามีดอกอะไรบ้างผิดครูไม่ได้ตัดคะแนน โต้ตอบกันหน่อยแล้วนี่จะจบ รถวรรณคดีไทยแล้วเดี๋ยวครูไปสันสกฤต ลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้วทั้งเกศแก้วพิกุลยี่สุน จะโดยร้างห่างสิ้นกลิ่นมาลีมาลีแปลว่าดอกไม้ จำปีเอ๋ยกี่ปีจะมาพบมีดอกอะไรบ้าง รู้จักดอกไม้อะไรบ้างอย่าบอกว่าดอกจำปีอย่างเดียว อ้าวใครตอบก็ได้ นิรัชชา พิชากร
ค่ะ
อย่าบอกว่ามี3หรือบอกก่อนว่ามีดอกอะไรอ้าว1
ลำดวนค่ะ
2
จำปีค่ะ
3
พิกุลค่ะ
4 4จะหลงฮะ นี่อันนี้ลำดวนไปแล้ว จำปีไปแล้วพิกุลไปแล้ว รู้จักดอกไม้อะไรอีก เหลืออีก3ชนิดนะ
มะลิค่ะ
ฮะ
มะลิ
มะลิตรงไหนวะ เขาไม่ได้เขียนมะลิเลย
เอ้ย
มาลี
มาลีมาลี
มาลีแปลว่าดอกไม้แสดงว่าเมื่อกี้ไม่เห็นมาลีตัวนี้แปลว่าดอกไม้
ค่ะ
ดอกไม้ไม่ใช่ว่า ดอกใดดอกหนึ่ง อันนี้ไงดอกแก้วอุ้ยจะหมดเวลาแล้วคุณยังไม่ไป วันนั้นไอ้9นั่นเลย9ชนิดคุณยังไม่พูดเลยนี่กูทวนให้นะเนี่ย เห็นหรือยัง นี่คือดอกไม้ไทย แต่ว่าดอกแก้วเนี่ยนักเรียนน่าจะเห็นบ่อยๆนะ ต้นแก้วดอกแก้วสีขาวๆไงออกเป็นช่อไง นี่สรุปแล้วมี1 2 3 4 5 6ชนิดเนี่ยเห็นเปล่า เพราะฉะนั้น เดี๋ยวก่อน เพราะฉะนั้นก็เราจะเห็นว่ามีทั้งหมด6ชนิด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราไม่รู้ดอกไม้เยอะมาก ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของครูไม่เอาตรงนี้ครูสิ้นสุดตรงนี้แล้วครูบอกพูดใหม่เลย ก็ตกลง วันนี้ไม่ครบไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อได้ วันไหนที่มีอีกต่อได้ก็คร่าวๆไปก่อนนะคะต่อไปเป็นรสวรรณคดีในสันสกฤต แบ่งออกเป็น9ชนิด เมื่อกี้ไม่มีรสของความชิงชัง ความกลัว ความตกใจ ความแปลกประหลาดเลยใช่ไหมไม่มีแปลกเลย ไม่มีตกใจ ไม่มีกลัวเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสันสกฤตนี่เขาแยกมาเยอะเลยค่ะ อันนี้ครูขอถาม นางสวยๆคนนี้ถ้าเป็นรสวรรณคดีไทย จะตรงกับรสอะไร กวิตาจ้า กวิตาลองตอบสิ ถ้ารสวรรณคดีไทยเจอสิ่งสวยงาม เป็นรสอะไรคะ
สวรจนีค่ะ
ถูกต้องครูให้จำเทคนิคสาวงาม ออกเสียงยาวๆยันยานเลยสาวรสก็คือสาวงามโอเคถูกต้อง อันนี้ก็ไม่ต่างกันก็สาวรจนีอ้าวอันนี้ ซึมเศร้าแล้วค่ะซึมเศร้าเสียใจ ซึมเศร้าเสียใจกวิตา ซึมเศร้าเสียใจ รสอะไรสุดท้ายเลย สันอะไรนะ
สาร
สั่งละ
<coughs> สารปังคพิสัย
ใช่เศร้าเสียใจ อันนี้อะไรนะอ้าว เขา มาโอ้ปฏิโลมเรา เขาแสดงความรักเราชายหนุ่มหญิงสาว ครูถามณัฐวดี ภาพนี้ ครูให้ชินกับภาพก่อนเดี๋ยวครูใช้รูปภาพลงไปใน Google Form แล้วนักเรียนจะได้ตอบได้ว่าอ้าวภาพนี้แสดงรสวรรณคดีอะไร ไทยเอาไทย อะไรนะผู้หญิงทำไม ผู้หญิงมีความสุขมีความปลื้มเมื่อชายหนุ่มมาจีบโอ้ปฏิโลมอะไรคะ ผู้หญิง นาอะไร นาอะไรณัฐวดีตอบไม่ได้ ไหนลองผู้ชายสิ วิชากรตอบได้ไหม ธนภูมิ ละพี สงสัยครูจะทวนให้แต่ว่าสันสกฤตไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ภาพนี้อะไรคะ ผู้หญิงมีความสุขที่ผู้ชายมาเกี่ยวพาราสี
นารีปราโมทย์ป่ะครับ
ถูกต้องนี่คือใครวิชากรหรือว่ากิตติน
ระพีครับ
แล้วพีกลายเป็นอย่างนั้นคนอื่นนี่ออกไปจากซูมแล้วป่ะเนี่ย เข้าซูมแล้วไม่ค่อยตอบอย่างนี้แหละคือผลเสียของการออนไลน์นั่นแหละ ก็คือถูกต้องค่ะนารีปราโมท เราจะสอนจนแบบวูบไปเลยนะมันจะหมดชั่วโมงหมดไปเลยนะครูสอนแค่ไหนเดี๋ยวต่อแค่ ต่อไป ก็รสวรรณคดีของสันสกฤตมีต้อง9รสที่ครูบอกว่า เมื่อกี้เราไม่มีพูดถึงความโกรธความกลัวหรือความกล้าหาญเลยใช่ไหมเพราะนั้นสันสกฤตเนี่ยเขาย่อยยิบเลยออกมาเนี่ยละเอียดยิบเลยต้อง9รสนะ มาจากตำรานาฏยศาสตร์นะของพระพจมุนี บอกว่าตัวละครของสันสกฤตเนี่ยจะต้องมีถึง9รส อันดับแรกสลิงคารรสนะสลิงคารก็คือ สลิงคารคือบ้านเรือนใช่ไหมบ้านเรือนก็เกี่ยวกับความรัก อันนี้รักของใครบ้างนะหนุ่มสาวความรักทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวหรือว่าพี่น้องพ่อแม่ เดี๋ยวเราจะดูละเอียด ต่อไปหาดสยรสนักเรียนนึกถึงหาดหันษาหันษาแปลว่าสนุก สนุกสนานใช่ไหมอันนี้เทคนิคการจำ บาลีสันสกฤตจากศัพท์พวกนี้นะกรุณาเมตตากรุณาเลย รุทธรสรุทธรสนักเรียนเติมสระโอกอไก่รุดโกรธโกรธก็รุทธรสแสดงความโกรธ วีระบุรุษวีระรสก็แสดงกล้า ต่อไปพยะภัยภัยอันตรายเราก็ต้องกลัวใช่ไหมภัยอันตราย มีอันนี้กลัวไปแล้วใช่ไหมยังมีแปลกใจ แปลกใจกับ ตกใจสองอันนี้อันไหนแปลกใจอันไหนตกใจนะ ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาก่อนเพราะศัพท์ยากเลยเห็นไหมต่อไปสารติสุขก็แสดงว่าสงบเนี่ยนักเรียนถ่ายได้นะคะ ถ้าในกรณีข้อสอบคุณจะบอกว่า ในรถของสันสกฤตวรรณคดีสันสกฤตรถนี้หมายถึงอะไรเนี่ยคุณจะบอกไปเลยว่าไทยหรือสันสกฤตนะ เพราะนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวขอให้จำได้ว่าไทยมีอะไรบ้างสันสกฤตวันนี้เพิ่มเดี๋ยวถ้าไม่จบครูก็ต่อก่อนสอบ สลิงคารสนะคะรสแห่งความรักความรักของใครบ้างหนุ่มสาว ภรรยานะพ่อแม่ พี่น้องสามีภรรยาหรือพ่อแม่ลูก พี่น้องสรุปแสดงถึงความรักนี่ภาพนี้ก็เป็นสลิงคารสเหมือนกัน ตรงกับ เสาวรจนีของไทยนะ อันนี้ก็แสดงความรักของ ครอบครัว ก็คือเสาวรจนีของไทย ตรงกับสลิงคารสอ่ะคุณอาจจะถามว่า รสวรรณคดีเสาวรจนีตรงกับสันสกฤตคืออะไรนี่นักเรียนต้องให้คล่องนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเปิด คลิปดูทวนไปด้วย ตัวอย่างเสาวรจนีหรือสลิงคารส ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน ครูไม่อ่านแต่ครูแปลให้ละกันนะก็บอกว่าแม้นดินฟ้ามหาสมุทรน้ำจะสิ้นสุดจะหมดสิ้นไป แต่ความรักที่มีให้ต่อน้องที่ไม่หมดนะตอนนี้คือพระอภัยมณีหลงนางละเวงค่ะโดนเสน่ห์ของนางละเวง ก็เพ้อพบไปเรื่อยเปื่อย แม้นเกิดในใต้ลาบสุธาทานหากพี่เกิดใต้ผืนแผ่นดินมหาสมุทรพี่ก็จะขอพบน้องน้องในที่นี้คือนางละเวงนะ พี่จะขอพบน้องไม่ให้พลาด ไม่ให้จากไปไหนแม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหรรณพหากน้องเกิดเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มหรรณพนะ พี่ก็จะขอเกิดเป็นมัจฉาคือเป็นปลา แหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรของน้องนะ แม้น้องเป็น ดอกบัวพี่ก็จะขอเป็นแมลงภู่เพื่อจะได้ดูดดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกบัวของน้องเห็นไหม หากเจ้าเกิดเป็นถ้ำทองอำไพแปลว่าทอง พี่ก็จะขอเป็นราชสีห์อยู่ในถ้ำทองคู่คู่เคียงน้องตลอดไปนะ จะติดตามตัวน้องคือนางละเวงวาลานะคะไปทุกภพทุกชาติด้วยความรัก นี่นางละเวงวาลานะ เป็น ฝรั่งนะ ต่อไป ก็เป็นหาดสยรสหรือรสขบขันสนุกหันษาครูให้จำนี่สนุกหันษา หาดสยหันษานะคะจำไว้นะ พรรณนาความร่าเริงสดชื่นอารมณ์ขันนะอาจจะยิ้มกับ บทประพันธ์ที่เราอ่านนะนี่สนุกสนานร่าเริงยกตัวอย่าง นี่ก็ตอนที่ ไหนคะเรื่องขุนช้างขุนแผน ครูจะให้ดูภาพ ให้ดูภาพก่อนนะแป๊บหนึ่ง ให้ดูภาพโอ้เดี๋ยว ไม่ได้แกล้งค่ะ ให้ดูภาพก่อนอ้าว ค่ะ ไม่หยุดละ ก็คือบทนี้ก็จะบอกว่า เมียเนี่ยจะตายตามผัวไปเพราะคิดถึงผัวแต่ว่า เมียตายไปเมียกลัวผีหรอกนะ เพราะนั้นก็เลยคิดว่า ไม่ตายยังไม่อยากตายเพราะกลัวหายใจไม่ออกนะเมื่อตายอาสันแปลว่าตาย ไอ้ครั้นเมียจะกระโดดน้ำตายตามผัวไป เมียกลัวอะไรจระเข้มันจะคาบตัวเมียไปเมียก็เลยไม่ได้ตายสมใจ เมียคิดจะเชือดคอนะหลายครั้ง